สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาก็เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ รอลุ้นอยู่นะครับ ยังไม่กล้าลงอะไรมากมายนะครับ ก็รอลุ้น การทำตาดอกของเรานะครับ การทำดอกของเราอยู่ เห็นใบมันโทรมๆก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ ไม่อยากจะลงเลย แต่ เราก็ทำตามขั้นตอนมาเรื่อยๆนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับ ขั้นตอน ได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ดีใจขึ้นมา เยอะนะครับ ก็เห็น ผลงานนะครับ ผลงานของเราก็ เริ่ม ดีใจขึ้นนะครับ เพียบเลยนะครับ ออกดอกกันแล้วตอนนี้นะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ ข้างบนก็เพียบแล้ว แต่เหลืออีก พ่นใต้ท้องกิ่งนะครับ แต่ยังมีอีกสองต้นนะครับ สามต้นใหญ่ๆที่เราลงคลิปบ่อยๆยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วันนี้ก็จะทำการ พ่นสารเปิดตาดอกเพิ่มนะครับ ก็เลยมาลง คลิป ให้ดูก่อนนะครับ ผลงานที่เราลุยกันมานะครับ เดี๋ยวไปดูอีก ก็มาดูต้นนี้นะครับ ต้นที่สองของเรานะครับ ออกดอกเหมือนกันแล้วนะครับ ยังเป็นเล็กๆอยู่นะครับ ยังเล็กๆอยู่ นี่นะครับ อ่า อ่า นะครับ อยู่ใต้ท้องกิ่งนะครับ อ่า วันนี้ก่อนจะเปิดตาดอกเพิ่มนะครับ ก็มาลงให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ ว่าผลงานที่เราลุยกันมานะครับ บางท่านก็ จะทำตามอยู่นะครับ ที่ทำตามทำตามอยู่ก็ เขาก็ได้เข้าไปใน Facebook แล้วก็ไปถามนะครับ ผมก็บอกว่าไม่กล้าลง ต้องรอดูผลงานก่อนค่อยลงได้นะครับ อันนี้ก็ใบร่วงเยอะอยู่ นี่ก็มาดูอีกต้นนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับราวผ้านี้นะครับ ที่เราลงเป็นประจำนะครับ ก็ เริ่มแตกตาดอกเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้คือพวกเราได้พ่นสารแพคโคไปแล้วนะครับ ได้พ่นสารแพคโคไปตามที่ ได้คำแนะนำ จากจันทบุรีนะครับจากอานะครับ ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแต่จะมา ไม่ตามขั้นตอนก็คือการให้น้ำนะครับ ทางจันทบุรีเขาจะ งดน้ำเลยนะครับ แต่ของผมก็จะให้น้ำ อยู่เป็นประจำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแถวอีสานนะครับนครพนมมัน แรงมากนะครับ แค่นี้ก็ใบร่วงเพียบแล้วนะครับ มาดูอีก ต้นพระเอกของเราก็ มาดูครับ ใบก็ร่วงเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ แต่ดอกไม่ออกนะครับแต่ยังไม่เห็น ต้นพระเอกของเรายังไม่เห็นตาดอกเลยนะครับตรงนี้น่าจะได้พ่นเยอะอยู่นะครับพ่นใต้ท้องกิ่งนะครับ ใบก็ร่วงเพียบเลย นะครับ หนอนก็มานะครับช่วงนี้ ไม่ได้พ่นยานะครับ ทางนี้โดนแดดเยอะนะครับซันเบิร์นนะครับ อ่าอีกต้นนี้ก็ไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกนะครับ <coughs> เริ่มมีน้ำเยิ้มแล้วครับกิ่งนั้นเริ่มเราต้องเช็คดูทุกวันนะครับตอนเช้านะครับ ขนาดเราดูอยู่เรื่อยๆมันก็ยังพลาดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้นอีกนะครับ ฝั่งโน้นอีกนะครับ นะครับจะพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ใบก็ร่วงเยอะเหมือนกันนะครับแต่ดอกก็ออกแล้วนะครับ มามาดูกันเลยครับ แต่ใบจะไม่สวยแล้วนะครับ ไม่สวยเหมือนเดิมแล้วตั้งแต่เราทำ ดอกเพียบเลยนะครับ ข้างบนก็เยอะนะครับ แต่ที่เราจะพ่นก็คือพ่นให้มันออก พร้อมๆกันเสมอกันนะครับ นะครับมีแต่ตาดอกอยู่ นะครับมีแต่ดอกแล้วล่ะแต่ วันนี้ก็จะได้พ่นเพิ่มนะครับ สารเปิดตาดอกนะครับซื้อมาแล้วนะครับ อ่านกหยิบนะครับ นกหยิบผมก็ได้พ่นสารแพคโคไปเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อน แต่ใบสวยอยู่ตัวนี้ไม่โทรมเท่าไหร่ แต่หนอนชอบ ช่วงที่เราสะสมอาหาร อืมโอ้มีแล้วมีแล้วครับ นี่นี่นี่ เริ่มมีตาดอกแล้ว เอ่อมันช่วงเช้านะครับแสงมันยังไม่ได้นะครับ เอ่อเริ่มมีตาดอกแล้วนะครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ มีอยู่ข้างล่างด้วย อ่ะ อีกต้นอยู่ที่ริมนี่ก็ก็เริ่มมีเหมือนกันนะครับ เริ่มมีตาดอกเหมือนกันนะครับ มีอยู่ลำต้นด้วย เอาเป็นว่า ใกล้ความสำเร็จเข้ามาแล้วนะครับทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ พ่น สารเปิดตาดอกแล้วจะทำให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ